สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานในจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนมาค่ะวันนี้เป็นคลิปพิเศษอีกแล้วและเป็นคลิป final นั่นเองนะคะสำหรับคุณที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก่าและใหม่จำนวนมากที่กำลังจะจากลาคุณไปและกำลังจะเข้ามาดูแลคุณมาทั้งเก่าและใหม่นั่นเองนะคะท่านในเวลานี้นะคะท่านมาบอกคุณเพื่อที่จะให้คุณได้รับรู้สิ่งใดนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากเวลานี้ นะคะท่านมาบอกคุณลงมาหาคุณทั้งจำจำนวนมากมายนะคะโดยที่ท่านมาพร้อมกันไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์เก่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ใหม่ท่านอยากมาบอกคุณให้รับรู้รับทราบณช่วงเวลานี้นะคะท่านมาสื่อสารอะไรกับคุณค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ The Death นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณเห็นไหมคะนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เก่านะคะที่ท่านมาบอกคุณและองค์ใหม่ท่านก็มาพร้อมกันเพราะ The Death แปลได้สองอย่างนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาแล้วนะคะที่นะคะพระองค์เก่ามาสื่อสารกับคุณองค์ใหม่ก็มาสื่อสารกับคุณว่าคุณกำลังจะได้การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่บางคนจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย โยกย้ายอะไรคะโยกย้ายพลังงานหรือย้ายถิ่นฐานนะคะสิ่งที่ไม่ดีจะหลุดออกไปจากคุณคุณที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บคุณก็จะเจอหมอรักษาหายนั่นเองนะคะนี่คือการเริ่มต้นใหม่แสงตะวันแห่งวันใหม่ไม่ใช่แสงตะวันแต่เป็นแสงแห่งจักรวาลเป็นแสงจากเบื้องบนส่งมาหาคุณให้คุณได้รับรู้คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จ Queen of Swords นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณจะได้รับความสำเร็จอำนาจวาสนาบารมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นอำนาจที่จับต้องได้เป็นบารมีที่จับต้องได้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงณตอนนี้เวลานี้นะคะอำนาจของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณคุณจงใช้อำนาจให้ถูกที่ถูกทางคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนรอบรู้อยู่แล้วและถ้าคุณเป็นผู้ชายตอนนี้เวลานี้คุณ balance เรื่องหยินหยางในตัวคุณได้แล้วและตอนนี้พลังงานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์เก่าและองค์ใหม่ท่านต่างก็ประสานร่วมมือกันเพื่อที่จะมาบอกสิ่งใดให้กับคุณได้รับรู้ได้รับทราบและตอนนี้เวลานี้ขณะนี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรนะคะสิ่งที่ท่านอยากจะเอ่ยกับคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณจงเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงพลังงาน Temperance โคตรดีเลยค่ะ คุณเตรียมตัวไว้เลยใส่ชุดใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายแน่นอนก็เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์เก่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใหม่นะคะต่างพร้อมใจกันมาหาคุณนะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนดีๆเพื่อที่มาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มตั้งแต่วันนี้นะที่พระองค์เก่าจะไปพระองค์ใหม่จะเข้ามาและนี่คือคุณเตรียมพร้อมหรือยังนะคะอย่าอาลัยอาวรณ์อย่าเศร้าสร้อยนะคะเพราะว่ามันมีการจากลาสิ่งเก่าออกไปสิ่งใหม่ก็เข้ามาและท่านก็คอยดูแลคุณอยู่เสมอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณเตรียมรับพลังงานดีๆภพตนุของคุณก็คือ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางคนอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานย้ายพลังงานนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะมาค่ะต่อค่ะ โอ้ my god นะคะแปดดาบนะคะ Temperance นะคะแล้วก็แปดดาบหมายถึงว่านะคะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากตัวคุณนี่แหละค่ะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คอยคุ้มครองคุณท่านกำลังนะคะจะมาปลดปล่อยให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานหรือว่าอาการเจ็บป่วยของคุณชีวิตที่คุณติดขัดนะคะติดขัดมากๆเลยค่ะนะคะบางคนนะนะคะไม่มีใครช่วยได้และตอนนี้มันถึงเวลาแล้วแต่ถ้าคุณอยากปลดอ่าคุณอยากปลดล็อกนะก็ไปปล่อยปูปล่อยปลาไหลซะแต่ถ้าใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไปปล่อยนะคะปลาหมอถ้าหาปลาหมอไปได้ก็ปล่อยปลาไหลนั่นเองหรือทำบุญลงศพนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือพลังงานดีๆของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งทั้งองค์เก่าและองค์ใหม่ต่างก็มาบอกคุณท่านจะมาปลดล็อกนะคะอุปสรรคปัญหาเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงสร้างแต่พลังงานจิตใจที่ดีให้กับตัวเองนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะท่านจะมาเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่สู้คนของคุณนะคะจากคนที่อ่อมที่ยมไม่กล้ากลัวนู่นกลัวนี่กลัวไปหมดทั้งที่บางสิ่งบางอย่างมันก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้แต่ตอนนี้เวลานี้นี่คือพลังงานของคุณ The Strength ท่านจะมามอบความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความห้าวหาญให้กับคุณให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายนับจากนี้อะไรจะเกิดก็เกิดแต่มันจะเกิดเรื่องราวดีๆแน่นอนค่ะเพราะท่านมองเห็นแล้วว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวพระองค์เก่ายังรักคุณและเอ็นดูคุณเลยแล้วพระองค์ใหม่เป็นครูรุครูบาอาจารย์คุณด้วยจะไม่รักจะไม่เอ็นดูคุณได้อย่างไรตอนนี้เวลานี้ท่านบอกว่าท่านเอ็นดูคุณมากรักคุณมากคุณอย่าอ่อมคุณอย่ายมเท่านั้นพอค่ะต่อค่ะ Oh my god คุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนี้เป็นสิ่งใหม่ๆทางด้านการงานทางด้านหุ้นส่วน คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนมาช่วยเหลือในด้านการงานของคุณ บางคนจะได้ทำงานออนไลน์และออฟไลน์ หรือว่าได้ทับได้จับธุรกิจที่สอง เป็นงานที่สองเกี่ยวกับโลกใบใหม่ของคุณ แสงสว่างของคุณได้เปิดออกแล้ว สิ่งที่มันติดขัด มันจะคลี่คลายเหมือนคุณเอากรรไกรตัดตัดเชือกที่มัดปูไว้อะค่ะ เวลาแม่ค้าเขาขายปูใช่ไหมคะ เขาก็จะรัดปูให้หนาแน่น ชีวิตคุณจะโดนตัดแบบนั้นแหละค่ะ มันจะตัดออกอย่างง่ายดาย และตอนนี้ชีวิตคุณเตรียมรับแต่สิ่งใหม่ๆ ถ้าใครยังไม่มีคู่ คุณจะได้คู่รักหรือคู่หุ้นส่วนในชีวิต อาจจะเป็นคู่หุ้นส่วนเจอกันในที่ทำงานก็ได้นั่นเอง แต่ถ้าคุณมีคู่แล้ว คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนหนึ่งเท่านั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมตัวพลังงานของคุณพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะเป็นมหาเศรษฐี พร้อมที่จะเป็นเจ้าสัวหรือยังคะ นี่คือการเงินของคุณ ช่วงเวลานี้ให้คุณโฟกัสในการงานของคุณไม่ว่างานไหนเข้ามา ให้คุณตอบเซเยสทันที ไม่ว่าคุณจะทำเป็นหรือไม่เป็นก็ตามนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งที่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นพระองค์เก่าหรือพระองค์ใหม่ ต่างก็เคี่ยวเข็นให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง ให้คุณเป็นคนที่มองโลกกว้างไกล ให้คุณเป็นคนที่สร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะรับโอกาสก้าวหน้าทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องธุรกิจของคุณ คุณเป็นคนที่มีความเก่งอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เก่งไม่เป็นราชาถือเหรียญ เพราะราชาถือเหรียญคือราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าทรงให้เห็นเป็นสง่า ทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เพราะอะไรคะ เพราะดวงของคุณคือดาวมหาอุดนั่นเองนะคะ การเงินการทองของคุณก็จะสะพรั่ง ให้คุณเตรียมรับ แล้วเตรียมรับครั้งนี้ด้วยความมีสติปัญญา เมื่อมีเงินแล้วจงนำเงินไปลงทุนไม่ใช่เก็บเงินอย่างเดียวนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะบอกท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะสำหรับพระองค์เก่าและพระองค์ใหม่ที่ต้องการอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้และให้คุณได้ทำอะไรอีกคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณตลอดสามเดือนนี้ เพราะว่า วันนี้ถ้าคุณมาดูช่วงไหน แต่วันนี้เป็นค่ำคืนวันพฤหัส พระองค์เก่ากำลังจะจากลาคุณไปนั่นเองนะคะ พระองค์ใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นพลังงานที่ดีๆต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะมันจบแล้วค่ะนะคะ ปัญหานะคะ บางคนนะคะ ปัญหาที่รุมเร้าในชีวิตของคุณนี่คือ Ten of Swords ไม่มีอะไรจะหนักเท่ากว่า Ten of Swords Ten of Swords นะคะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ เปลี่ยนแปลงครั้งนี้เปลี่ยนแปลงจากนะคะ สิ่งที่มันหนักที่สุดในชีวิตไม่ใช่หนักหน่วงธรรมดาบางคนได้ออกจากงาน แต่ตอนนี้ธุรกิจ ถ้าคุณได้จับธุรกิจธุรกิจของคุณจะพลิกฟื้นนะคะ เพราะคุณเป็นคนเข้มแข็งเป็นคน strength คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และท่านอยากจะบอกอะไรอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตใหม่ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คือ Eight of Wands คุณจะได้งานใหม่ ถ้าคุณออกจากงานนานแล้วนะคะ คุณจะได้งานใหม่ คุณจะได้จับธุรกิจใหม่ คุณได้จะได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ คุณจะมีรักครั้งใหม่ รักครั้งใหม่ไม่อยากมีใคร คุณก็รักตัวเองนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆในเรื่องการงาน ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณ พลังงานครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้คอยคุ้มครองคุณ ต่างก็มองคุณอยู่นะคะ แล้วท่านก็เข้ามา support คุณตลอดเวลา แม้กระทั่งคุณไม่เหลือใคร แต่คุณก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณและโอบอุ้มคุณอยู่ตลอดเวลา อย่าคิดว่าโลกนี้ไม่มีใคร โลกนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยให้คุณเป็นภาระท่านอยู่เสมอ เพราะท่านมาบอกมาสื่อสารกับคุณในครั้งนี้ ด้วยความรักและความเมตตาและความเป็นห่วงเป็นใยคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ท่านคอยส่องนะคะ การกระทำของคุณอยู่เสมอ นี่คือพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณที่เป็นองค์เก่าและองค์ใหม่นะคะ ถ้าคุณจะเดินทางหรือว่าคุณจะทำอะไรให้คุณลงมือทำให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณมีศักยภาพเหนือกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแต่คุณไม่รู้ว่าคุณมี คนอื่นมองเห็นนะคะว่าคุณเก่ง คุณเจ๋ง คุณแบบโอ้โห เป็น the best เลยค่ะ ในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจ แต่บางครั้งคุณกลับมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าคุณเป็น the best คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดนะคะ นี่แหละค่ะ คนอื่นมองเห็นแต่ตัวเองกลับมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณฉลาด ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้รู้เลยว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณ ทั้งเก่าและใหม่ ท่านมาบอกคุณนะตอนนี้ เมื่อคุณได้รับรู้แล้ว ให้ฉกฉวยโอกาสและก้าวไปสู่เส้นชัยที่คุณโฟกัสเป้าหมาย พลังที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 จงเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ คุณเป็นคนฉลาด เห็นไหมคะ คนอื่นมองว่าคุณฉลาด คุณมีความฉลาด คุณมีความรอบรู้นะคะ คุณมี ไอ คิว ที่ดี แต่ทำไมตัวคุณไม่รู้ว่าตัวเองมีสิ่งดีอยู่ในตัว แล้วตอนนี้เวลานี้คุณควรสมควรรู้แล้วว่าคุณมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวนั่นเอง และคุณจะได้รับอิสระได้รับการปลดล็อกจากแปดดาบและสิบดาบ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังก้าวไปสู่โลกใหม่ๆ โลกแห่งความสุข โลกแห่งอนาคตที่เป็นเจ้าสัวที่เป็นมหาราณีที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะทำงานเป็น พนักงานประจำหรือว่าราชการ คุณก็มีตำแหน่งที่สูงใหญ่นั่นเองนะคะ เพราะเป็นราชินีถือดาบและนะคะ ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนค่ะ ไม่ว่าองค์องค์กรใหญ่องค์กรเล็กคุณก็คือเจ้าของธุรกิจนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือพลังงานจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อกับคุณมาบอกกับคุณโดยตรงเลยค่ะ ท่านกำลังจะมามอบโอกาสความยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ นี่คือรางวัลสำหรับความสำเร็จสำหรับผู้มีญาณอย่างรู้แบบคุณสำหรับผู้ที่มีญาณพิเศษแบบคุณนั่นเองโอปาฏิหาริย์มาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเตรียมพร้อมหรือยังคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่จะได้รู้ว่าคุณจะได้รับสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานแห่งครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณ ทั้งพระองค์เก่า พระองค์ใหม่กำลังจะมามอบให้คุณ ซึ่งเราบอกเลยว่ามันคงเป็นเรื่องราวที่โคตรใหญ่ที่โคตรเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ และสิ่งที่จะเซอร์ไพรส์ที่ท่านอยากจะบอกคืออะไรคะ Oh my god Five of Cups นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ความเสียอกเสียใจ ความสูญเสีย ความอ่อมความยม ท่านบอกว่าถ้าคุณเห็นไหมคะ อย่าโฟกัสในสิ่งที่ขาด แต่โฟกัสในสิ่งที่มีอยู่นะคะ ท่านบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะลุกขึ้นสู้ คุณจะได้รับอิสระเสียทีนะคะ ตอนนี้ Five of Cups หมายความว่าถ้าคุณนั่งห่อตัวห่อเข่าแบบนี้ เหมือนหมดอะไรนะคะ ไม่แล้วท่านจะไม่ให้คุณหมดอะไรแบบนี้ ท่านจะมาเปลี่ยนแปลง energy ของคุณเป็น energy ที่มีพลังนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง โคตรเร็วเลยค่ะ ถ้าคุณได้ดูวันนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงภายในเร็ววันนี้วันสองวันหรือพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะมามอบให้คุณ ให้ถ้าคุณได้ออกจากงาน คุณก็ได้งานใหม่เลยนะคะ เพราะมันขึ้น Eight of Wands นะคะ แต่ถ้าธุรกิจของคุณมีปัญหานะคะ ได้รับข่าวเรื่องธุรกิจล้มละลาย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามา support คุณอย่างกระทันหัน เราบอกเลยค่ะนะคะ เพราะ The Tower ครั้งนี้ เป็นพลังงานที่ครูรุครูบาอาจารย์ อยากจะมือสื่อสารกับคุณให้คุณได้เตรียมพร้อมตั้งรับเป็นผู้ตั้งรับอยู่เสมอนั่นเองณช่วงเวลานี้ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหมคะ เราบอกเลยว่า The Wheel of Fortune แล้วเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ที่เราบอกว่าถ้าธุรกิจคุณมีปัญหานะคะ ธุรกิจบอกเลิกเลิกเลิกกิจการหรืออะไรก็ตามแต่คุณจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามา เงินก้อนนี้จะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ คุณจะได้ชีวิตใหม่ของคุณ เหมือนคุณไปเจอโรคร้ายอ่ะขออนุญาตนะคะ เหมือนคุณไปเจอโรคร้ายไปเจอแจ็คพอต แต่อยู่ดีรักษาหายนี่คือพลังงานนะคะ ธุรกิจของคุณล้มละลาย คุณอาจจะมีคนเข้ามา support หรือคุณได้แจ็คพอตถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเองแบบนี้ก็ได้นะคะ บางสิ่งมันสูญเสียไปแต่สิ่งใหม่เข้ามาชดเชยกระทันหัน เห็นไหมคะ นี่คือพลังงานครูรุครูบาอาจารย์ที่มาสื่อสารกับคุณณช่วงเวลานี้ เปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแปลงดีค่ะนะคะ นาฬิกาของคุณกำลังจะเกิดใหม่นั่นเองนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆแล้วนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้ภายในหนึ่งวันนี้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคอยคุ้มครองคุณ นะคะ ท่านมาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาคุณค่ะ จากร้ายกลายเป็นดีเลย คุณเห็นไหมคะ ปาฏิหาริย์ไหมคะ คุณกำลังอ่อม คุณกำลังยม คุณกำลังคิดมากคิดเยอะนะคะ เป็นกังวลเรื่องนี้เรื่องโน้นไปก่อน เหมือนคุณใส่เสื้อกันหนาวในหน้าฝน เหมือนคุณใส่เสื้อกันหนาวในหน้าร้อน เห็นไหมคะ มีความเป็นกังวลอยู่นะคะ คิดมากคิดเยอะ เหมือนคุณทำจักรยาน ทำกะทำจักรยาน มอเตอร์ไซค์ร่วงลงน้ำ แล้วคุณก็มองมอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่กล้าไปไหน นั่งเฝ้ามองอยู่ตรงนั้น เพราะอะไรคะ เพราะกลัวแม่ตีไม่กล้ากลับบ้าน นั่นเองนะคะ แต่ที่จริงแม่เขาไม่ตีหรอกค่ะ เพราะแม่เขารู้ว่าคุณมีชีวิตกลับมาได้ก็ดีแล้ว นั่นเองแล้วนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับโชคลาภเงินทอง แล้วนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ ท่านไม่ปล่อยให้คุณอ่อม ท่านไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในวิกฤตในชีวิตแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่พระองค์ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณณค่ำคืนนี้ ก่อนที่พระองค์เก่าท่านจะเสด็จขึ้นข้างบนณค่ำคืนนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีเงินนะคะ ท่านจะมอบเงินให้คุณนะคะ เงินจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าคุณจะนำเงินไปลงทุนธุรกิจอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เตรียมตัวนะคะ วาสนาการเงินลอยเข้ามาหาคุณแล้ว นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มาคอยคุ้มครองคุณ ท่านกำลังจะลงมาและบางท่านกำลังจะจากลาคุณไปนั่นเอง เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการ โยก โยกย้าย โยกย้ายพลังงานนะคะ โยกย้ายสิ่งเก่าๆ แล้วสิ่งใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เส้นทางทางด้านการเงินของคุณจะสว่างไสว ท่านจะชี้ช่องทางทางด้านความเป็นมหาเศรษฐี ความเป็นเจ้าสัวให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้คุณพร้อมหรือยังคะ นี่คือเป็น อี พี Final นะคะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะ เข้ามานะคะ หาคุณแล้วก็จากลาคุณไปท่านมาพร้อมกันทั้งสองพระองค์นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเคยผ่านเรื่องราวเรื่องความรักมาแล้ว เรื่องความเจ็บปวดทุกสิ่งทุกอย่างมาเนิ่นนานแล้ว ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมตัวรับพลังงานดีๆหากคุณอยากจะทำโปรเจกต์อะไร คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถค่ะ คุณเป็นคนฉลาด พื้นฐานการศึกษาฐานะของคุณนะคะ เป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่มีฐานะดีตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว เป็นคนที่มีการศึกษาดีตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แล้วคุณก็หมั่นเพียรพยายามศึกษาหาความรู้ เป็นคนรอบรู้ไม่ให้มีใครมาโกหกได้ เป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เสมอตอนนี้เวลานี้นี่คือพลังงานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมาคุ้มครองคุณ ท่านจะคุ้มครองคุณ ให้คุณได้รับความอบอุ่นเต็มที่ ให้คุณชนะอุปสรรคในเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านจะให้สมองและปัญญาในการค้าขายทำธุรกิจการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ พลังงานของเทพที่ลงมาคุ้มครองคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ เตรียมตัวรับความสุขความสำเร็จในเรื่องความรักในธุรกิจการงานได้เลยต่อค่ะ Five of Swords นะคะ คุณจะได้ยืนหยัด คุณสู้ คุณเป็นนักสู้อยู่แล้วค่ะ Five of Swords ครั้งนี้ ท่านจะมาแก้ไขความอ่อมความยม การที่คุณได้สู้อยู่คนเดียวนี้แหละค่ะ เหมือนคุณได้เจอวัคซีน คุณไม่ต้องกลัวนะคะ The Tower แล้วก็ Five of Swords ขึ้นมา เราบอกแล้วไงว่าคุณอาจจะได้ออกจากงาน หรือว่า ธุรกิจการงานหรือเรื่องสุขภาพอะไรคุณจะสู้แล้วคุณจะชนะ เพราะนี่คือ The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ คุณเคยผิดหวัง คุณเคยเสียใจมาแล้ว ห้าดาบหมายความว่าอะไร เราจะขออธิบายนะคะ เพราะว่าเราเคยเจอห้าเดห้าดาบมาแล้ว ห้าดาบสำหรับเรา มันคือความสตรอง ความแข็งแกร่ง การได้เรียนรู้ การสู้อยู่กับตัวเอง ชนะอะไรไม่เท่าชนะใจตัวเองนั่นเองนะคะ แม้ว่าคนอื่นจะทิ้งคุณไป แต่คุณก็ยังมีลมหายใจและเงาของคุณอยู่นั่นเอง และตอนนี้เวลานี้คุณมีความเป็นกังวลเรื่องโปรเจกต์ของคุณใช่ไหม คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามา เงินนี้เป็นเงินจากอะไรคะ การทำโปรเจกต์ของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับมาคือโชคลาภ โชคลาภการเงิน ถ้าคุณไปเทรดหุ้น คุณก็ได้ผลประโยชน์จากการเทรดหุ้น เป็นพวกเก็งกำไรต่างๆ นั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ Five of Swords ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องร้าย คุณได้เจอเรียนรู้คนที่เข้ามาหาคุณ ถ้าคุณยังไม่เรียนรู้ความเจ็บปวด คุณจะได้เป็นราชินีถือดาบได้อย่างไรกันคะ คุณจะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร เพราะทุกคนการก้าวเข้าสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องมีบาดแผลนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผ่านไปแล้วก็ได้นั่นเองนะคะ บางคนผ่านไปแล้ว บางคนอาจจะเกิดห้าวันนี้หรือผ่านมาแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้คุณเตรียมรับสิ่งดีๆ การเงินของคุณ คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามาถ้าไม่มีหุ้นส่วนคุณเป็นนักเก็งกำไร คุณก็จะได้ผลประโยชน์จากเก็งกำไรจากการเทรดหุ้นต่างๆ หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่คุณทำไว้ โปรเจกต์นั้นเคยผิดพลาดไปแล้ว เคยพับโครงการไปแล้ว อะไรก็ตามแต่อยู่ดีๆนะคะ ก็จะมีคนมา say yes มาขอคุณเป็นหุ้นส่วน เอา เอาโปรเจกต์นั้นกลับมา renovate ใหม่ พอโปรเจกต์นั้นกลับมา renovate ใหม่ความมั่งคั่งความร่ำรวยนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้คุณ นี่คือ Hierophant แล้วท่านกำลังจะประทานพร เงินทองคุณหยิบเงินหยิบทอง คุณหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณทำอะไรก็ได้เงินมากกว่าสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ คุณทำอะไรคุณหยิบอะไร คุณขายแค่ไม้จิ้มฟัน คนก็ซื้อแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าคุณทำอะไร คุณก็ทำเป็นเงินเป็นทองได้นั่นเอง และนี่คือใน Optical คุณจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตคุณ ณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ ไม่เกินห้าวัน คุณเตรียมรับโชคลาภตั้งแต่วันนี้ไปอีกห้าวัน คุณเตรียมรับเงินก้อนใหญ่ที่จะมีหุ้นส่วนโอนเงินมาให้คุณ เป็นเงินก้อนใหญ่ไม่รู้ว่าใหญ่เท่าไหร่แต่หลักแสนหลักล้านแน่นอนค่ะ ผลประโยชน์อยู่ที่คุณ เมื่อคุณได้เข้าใจจังหวะชีวิตคุณจะปลดล็อกได้ภายในห้าวันนี้ เตรียมรับข่าวดีด้านการเงินได้เลยค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้คุณนับจากนี้คุณคือราชา ราชาผู้หนุ่มแน่น ราชาที่มีเป้าหมาย เหมือนคุณอยากสร้างวังของตัวเอง คุณก็ต้องโฟกัสที่เป้าหมาย เหมือนนักรบบางคนเป็นแค่นักรบ แต่อยู่ดีๆ เห็นไหมคะ นี่คือ The Chariot ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายเวอร์ชั่นของคุณเป็นอย่างไรคะ สองพันยี่สิบห้า คุณอยากยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความยิ่งใหญ่มาสู่คุณแล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณคือราชานะคะ ถือเหรียญและ Queen of Swords นะคะ ตอนนี้เวลานี้ นะคะ คุณโฟกัสที่เป้าหมาย คุณมีเป้าหมาย คุณมีธงของคุณหรือยัง ถ้าคุณไม่มีธงนะคะ คุณต้องเตรียมตั้งธงไว้ตั้งแต่ค่ำคืนนี้ เพราะตอนนี้พลังงานนะคะ ท่านกำลังจะเดินออกไปจากคุณแล้วนั่นเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เก่าท่านมาสั่งลาคุณ แล้วท่านมาย้ำว่าคุณอย่าลืมโฟกัสที่เป้าหมายนะนะคะ เพราะเป้าหมายของคุณมันสูงมากนะคะ ท่านรู้ว่าเป้าหมายของคุณมันสูงมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้พระองค์ท่านมาเพื่อลาคุณแล้วพระองค์ใหม่ก็เข้ามาหาคุณเรียบร้อยแล้ว นี่คือไพ่สำรับ ที่ดีที่สุดแล้วท่าน นี่คือไพ่ใบสุดท้ายที่ท่านจะนะคะมอบให้คุณของพระองค์เก่าและพระองค์ใหม่รวมกันนั่นเองนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ คุณเป็นคนฉลาด นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิต คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานของคุณ เป้าหมายของคุณอย่าลืมเรื่องเป้าหมายเรื่องการงาน นี่คือท่านจะมอบให้คุณนะคะ โฟกัสที่เป้าหมาย The Chariot แล้วความเก่งของคุณก็จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองนะคะ เป็นมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนมาค่ะทุกคน นี่คือราชาถือเหรียญราชินีถือดาบ ความแข็งแกร่งของคุณให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย แล้วท่านมาจากลาคุณ เพื่อให้คุณได้ปรับเปลี่ยนได้เข้าใจจังหวะชีวิตคุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี ความสุขครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้คุณโฟกัสที่ความสุขเท่านั้นพอ แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนสตรองอยู่แล้วนั่นเองนะคะ และนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณทั้งพระองค์เก่าพระองค์ใหม่ พระองค์ใหม่มามอบให้คุณ การเงินของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู แต่พลังงานพลังใจคุณจะต้องดีด้วย อย่าอ่อมอย่ายม ให้คุณมีวัคซีน รู้ว่าใครมาแบบไหน แล้วที่สำคัญให้ชนะใจตัวเองให้พอ แล้วโฟกัสที่เป้าหมายนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณ พระองค์เก่าและพระองค์ใหม่ที่มามอบความสุขให้กับคุณณค่ำคืนนี้ อันนี้เป็น อี พี สุดท้ายของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระองค์เก่าที่กำลังจะย้ายขึ้นไปสู่ข้างบนนั่นเอง และพระองค์ใหม่ก็มาด้วยมาสื่อสารกับคุณบอกว่าให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย พระองค์ใหม่กำลังมาทำลายล้างสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตคุณนั่นเองนะคะ The Tower จะมาทำลายล้างจริงๆค่ะนะคะ เพื่อที่ให้คุณเป็นคนใหม่หล่อหลอมให้คุณเป็นคนเก่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราบอกเลยว่า พระองค์ใหม่ที่มาดูแลคุณเนี่ย ท่านจะมาหล่อหลอมขจัดสิ่งไม่ดี The Tower สิบดาบ ห้าดาบ แปดดาบออกไปจากชีวิตคุณให้หมด แล้วสร้างวัคซีนที่ดีให้กับคุณ ให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง The Chariot แข็งแกร่ง The Star Strength นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเอง นี่คือพลังงานที่ดีที่สุด เพราะพระองค์ใหม่กำลังจะมากวาดล้างทำลายสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคอาการเจ็บป่วยก็ตามแต่ คุณจะเจอหมอดี ยาดี และโชคลาภกำลังจะเข้ามาหาคุณความมั่งคั่งร่ำรวย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจ หน้าที่การงานของคุณด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ